หลังคลอดลูกควรคุมกำเนิดแบบไหนดี จริงๆน้องถามให้เทียบระหว่าง ฝังยาคุมกับทำหมันนะ แต่จริงๆมันก็ยังมีวิธีการฉีดคุมกำเนิดแบบสามเดือนด้วยนะคะ จริงๆให้คุณไปตัดสินใจเอาเองดีกว่า เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีเงื่อนไขไม่เหมือนกันข้อแรกค่ะ คุณมีลูกกี่คนแล้ว เพราะว่าทำหมันเนี่ยต้องมีลูกสองคนขึ้นไป เพราะว่าถ้าอยากมีลูกอีก การแก้หมันหรือว่าการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยมันใช้ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ข้อสองค่ะ ข้อดีของการทำหมันคือมันไม่ยุ่งเกี่ยวกับฮอร์โมน ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีเอฟเฟกต์พวกน้ำหนักขึ้นตัวบวม สิว หรือประจำเดือนกระปิบกระปอยตามมา เพราะว่ามันเป็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นผลจากร่างกายคุณอย่างเดียวนะคะ เพราะการทำหมันมันเป็นการที่ตัดผูกบริเวณท่อนำไข่เพื่อให้อสุจิเนี่ยไม่สามารถไปเจอกับไข่ได้ ฉะนั้นไม่ยุ่งเกี่ยวกับฮอร์โมนค่ะ แต่ถ้ากรณียาฝังกับยาฉีดคุมกำเนิดแบบสามเดือนนะคะ อันนี้มีฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องได้รับผลที่จะตามมาจากฮอร์โมนที่คุณใช้เข้าไปนะ แต่ข้อดีคือคุณสามารถหยุดวิธีการคุมกำเนิดไม่ว่าจะเป็นฉีดยาคุมหรือฝังยาคุมและคุณกลับไปมีลูกได้อีกอะ่ะ เพราะว่า ท่อนำไข่คุณยังปกติดี ฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจเอาเองค่ะว่าคุณชอบแบบไหน